สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทาน SAN KYU PREMIUM YAKINIKU สาขาแอท Ekkamai ครับ โดยช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นบุฟเฟ่เนื้อ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ทานได้ เก้าสิบ นาที ซึ่งจะทานได้ไม่อั้น ห้า เมนู คือ โรสุ คารุบิ ฮารามิ เบคอน หมูสามชั้น ส่วนเครื่องเคียงกับเครื่องดื่มอื่นๆ ไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต้องสั่งเพิ่มเอาครับ บนโต๊ะจะมีใบ certificate ที่บ่งบอกว่าเนื้อที่นี่เป็นเนื้อมิยาสกิวากิว ตั้งอยู่ด้วยครับ บนโต๊ะจะมีมะนาว พริกสด พริกเผา กระเทียม โคชูจัง เป็นเครื่องปรุงน้ำจิ้มให้ครับ ต่อไปจะมาดูเมนูบุฟเฟ่กันทีละตัวเลยครับ หมูสามชั้น ขนาดต่อชิ้นค่อนข้างพอดีคำ หนึ่งเสิร์ฟมีประมาณ หกถึงเจ็ด ชิ้น บอกตามตรงว่ากะมากินเนื้อวัวไม่ได้คาดหวังกับเนื้อหมูใดๆ แต่อร่อยเกินคาดนะครับ ซอสหมักได้เข้มข้นกำลังดีมากๆ ชอบครับ เบคอน ขนาดต่อชิ้นค่อนข้างพอดีคำ หนึ่งเสิร์ฟมีประมาณ หก ชิ้น ย่างแล้วจะได้ความหอมเฉพาะตัวของเบคอน รสชาติก็เค็มๆหอมๆตามประสาเบคอน สรุปก็อร่อยตามที่เบคอนควรจะเป็นครับ เบบี้คารุบิ เป็นเนื้อส่วนที่มีไขมันแทรกค่อนข้างเยอะ แค่เห็นเฉยๆก็ฟินไปก่อนนะครับ พอเอาไปย่างจะได้ทั้งความหอม นุ่ม ฟินมากๆครับ ฮารามิ เป็นเนื้อส่วนท้อง มันน้อย เสิร์ฟมาเป็นชิ้นหนาๆ ก็อาจต้องย่างนานกว่าเมนูอื่นหน่อย ด้วยความหนาก็นึกว่าจะเหนียว แต่ความจริงนุ่มเกินคาดนะครับ ซอสที่หมักก็เข้มข้นด้วย จัดว่าดีเหมือนกันครับ โรสุ เป็นเนื้อส่วนที่มีมันน้อย ขนาดชิ้นจะดูแบนๆใหญ่ๆ หนึ่งเสิร์ฟมีประมาณ ห้า ชิ้น ด้วยความที่เนื้อมีไขมันแทรกน้อย ชิ้นหนา พอย่างมาชิม ผมคิดว่ามันใช้เวลาเคี้ยวนานกว่าเมนูอื่นๆ และอยากสั่งอย่างอื่นเพิ่มมากกว่าครับ สรุปผมชอบเบบี้คารุบิที่สุด เลยสั่งมาทั้งหมด แปด จาน แต่น้องผมที่มากินด้วยกันชอบฮารามิที่สุด ความชอบของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน ดังนั้นมาชิมเองดีที่สุดนะครับ พอทานเนื้อเสร็จจะมีไอศกรีมเสิร์ฟให้ฟรี หนึ่งถ้วยต่อคน เข้าใจว่าเป็นไอศกรีมมะพร้าวนะครับ ไอศกรีมหอมมาก ความหวานก็กำลังดี จัดว่าเป็นการปิดท้ายมื้อได้ดีเลยครับ สรุปค่าใช้จ่าย ราคาบุฟเฟ่ต์สองร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อหัว บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มี service charge รวมตกคนละ สองร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์สาม บาท ในกรณีที่ไม่สั่งเครื่องเคียง ไม่สั่งน้ำเพิ่ม รับชำระบัตรเครดิตยอด ห้าร้อย บาทขึ้นไป โปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์สองร้อยยี่สิบเก้า บาท มีเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ จนถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ จริงๆมี สี่ สาขาที่ร่วมโปรโมชั่น สามารถเช็ครายละเอียดสาขาอื่นๆได้ที่เพจ Facebook SAN KYU YAKINIKU ครับ เผื่อมีคนสงสัยว่าสรุปที่กินเข้าไปเนี่ยคือเนื้อวากิว หรือมิยาซากิ หรือคารุบิ หรืออะไรกันแน่ เพราะศัพท์มันเยอะจริงๆ จะสรุปเท่าที่เข้าใจดังนี้นะครับ วากิวเป็นคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่มาจากคำว่า วะ ที่แปลว่าญี่ปุ่น กับ กิว ที่แปลว่าวัว รวมแล้วหมายถึงเนื้อวัวญี่ปุ่น ไม่ได้แปลว่าวัวทุกตัวที่อยู่ในญี่ปุ่นจะได้เป็นเนื้อวากิว จะมีเฉพาะบางสายพันธุ์เท่านั้นที่ได้รับการยอมรับให้เรียกว่าเนื้อวากิว ซึ่งเราจะไม่ลงรายละเอียดในคลิปนี้ครับ เนื้อมิยาซากิเป็นชื่อเนื้อที่ตั้งตามถิ่นกำเนิดที่ผลิตเนื้อวากิวนี้ คือจังหวัดมิยาซากิแถบคิวชู เหมือนที่เราเคยได้ยินชื่อเนื้อโกเบ เนื้อฮิดะ เนื้อมัตสึสกะ ทุกชื่อที่กล่าวมาก็เป็นเนื้อวากิวหมด แต่เนื้ออาจจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นครับ ส่วนคำว่าคารุบิ ฮารามิ โรสุ เป็นชื่อเรียกส่วนต่างๆของเนื้อวัว คุณสมบัติก็ตามที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ครับ
สรุปก็คือเนื้อที่เรากินวันนี้เป็นเนื้อวากิวที่มีถิ่นกำเนิดมาจากมิยาซากิ โดยทานส่วนที่เป็นคารุบิ ฮารามิ โรสุนั่นเองครับ หากชอบคลิปนี้ก็สามารถกดติดตามได้ที่ปุ่มด้านขวามือนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ